สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมกำลังทำการ research เรื่องเกี่ยวกับทีวีนะฮะกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อทีวีใหม่พร้อมกับ PlayStation ห้า ดีหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนื้อหานะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทีวีเยอะหน่อยนะ แล้วก็มีท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องทีวีมาเรื่อยๆนะ อีกหนึ่งในประเด็นนะครับที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังมีความกังวลใจนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดีนะฮะเกี่ยวกับการออกเครื่องเกม PlayStation ห้า ก็คือว่าถ้าเรามีทีวีเก่านะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ยจะสามารถเล่นกับ PlayStation ห้า ได้ไหมนะ หรือว่าอาจจะมีเก่ากว่านั้นอีกนะครับ ก็คือเป็น HD นะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ จะสามารถเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่า Sony PlayStation นะครับ ได้ทำการโฆษณาว่า PlayStation ห้า เนี่ย จะทำการรองรับทีวี สี่ เค ถึง แปด เค นะ ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ ว่าณจุดนี้เนี่ยยังไม่มีการให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการของ Sony PlayStation เกี่ยวกับเรื่องการเล่นบนทีวีเก่านะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ผมก็ไปทำการค้นข้อมูลนะครับ จากฟอรัมต่างๆที่คุยกันเรื่องนี้ในต่างประเทศนะ แล้วก็รวมไปถึงจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ใช้ทีวีมานะฮะ เชื่อว่าไม่ว่ายังไงนะครับ PlayStation ห้า เนี่ยก็ต้องเล่นกับทีวีนะที่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ได้แน่นอนนะ ซึ่งถ้าใครงงๆนะครับ ลองเดินไปดูหลังทีวีนะฮะ เขาจะเขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้ามีรูตัวนั้นให้เสียบนะครับ ก็จะสามารถเล่น PlayStation ห้า ได้นะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเข้าใจเนี่ย ถ้าเกิดมันมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ มันก็สามารถเสียบกันได้อยู่แล้วนะ ไม่ว่าจอของเราทีวีของเราเนี่ย จะมีความละเอียดเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าคงไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะจุดนี้นะ ขอฟันธงประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่า PlayStation ห้า เนี่ยจะสามารถเล่นได้บนทีวีเก่าแน่นอนนะครับ ขอเพียงมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เท่านั้นเอง แต่คำถามที่น่าสนใจตามมานะฮะ ก็คือว่าแล้วเราควรจะทำแบบนั้นหรือเปล่านะ หรือว่าเราควรจะซื้อทีวีใหม่เพื่อการนี้ดี การเล่นเกม PlayStation ห้า บนจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง อันแรกต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าเครื่องคอนโซลเนี่ยไม่เหมือนเครื่อง พี ซี นะ คือใน พี ซี นะครับ เราสามารถปรับความละเอียดของหน้าจอนะ แล้วมันจะไปสัมพันธ์กับการปรับคุณภาพของกราฟิก เช่นถ้าเราไม่ปรับหน้าจอความละเอียดสูงมากนะครับ ปรับแค่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะ เราอาจจะสามารถดันคุณภาพของกราฟิกเนี่ยขึ้นไปที่สุดขีดเลยนะครับ เป็น maximum ไปเลยก็ยังได้ แต่ว่าเครื่องคอนโซลไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะ ถึงแม้ว่าระยะหลังนะครับในเครื่อง PlayStation สี่ Pro เนี่ยอาจจะมีออปชันมาให้ปรับนะ ให้เลือกระหว่างตัว frame rate สูงนะ หรือว่าจะเอาความละเอียดสูง แต่ก็เป็นการให้เลือกปรับแค่ สอง โหมดเท่านั้นนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งอย่างละเอียดมากนะ เช่นเดียวกับ PlayStation ห้า นะ ที่เขาออกมาพูดนะฮะว่าเกมหลายๆเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง โหมดนะ ก็คือ Performance Mode นะฮะ เน้น frame rate นะครับ ให้สูงแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดธรรมดาปกตินะครับ ที่เน้นภาพสวย แต่ไม่ได้มีให้เราเลือกดั่งใจนะว่าจะให้ปรับความละเอียดทีวีไปที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี สอง เค สี่ เค แปด เค แล้วก็ปรับกราฟิกไปตามใจที่เราต้องการแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเล่นเกม PlayStation ห้า ซึ่งดูเหมือนณจุดนี้เนี่ยเขาน่าจะเล็งนะฮะ ความละเอียดพื้นฐานอยู่ที่ สี่ เค เครื่องเนี่ยก็จะทำการประมวลผลที่ สี่ เค นะครับ แต่ว่าจะไปออกที่โทรทัศน์ความละเอียดเท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่นะ ซึ่งถ้าโทรทัศน์ของเรานะครับ มีความละเอียดไม่สูงนักเนี่ย ภาพที่ถูกประมวลมาถึง สี่ เค เนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์นะครับ เราก็จะไม่ได้ทำการเสพกราฟิกตัวนั้นนะ พูดอีกอย่างก็คือว่าต้นฉบับที่ทำการส่งมาเนี่ยมีความละเอียดสูงมากนะฮะ แต่ว่าพอเรามีเครื่องรับนะ ซึ่งก็คือทีวีเนี่ยมีความละเอียดต่ำกว่านะฮะ เราก็สามารถรับรู้ความละเอียดได้แค่เท่าที่ทีวีจะให้เราได้ แต่ก็แน่นอนนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเสียบเครื่อง PlayStation สี่ กับเครื่อง PlayStation ห้า บนจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย จะได้ภาพที่แตกต่างกันไหม ก็แน่นอนนะครับว่าแตกต่างกันนะ เพราะว่าเป็นเกมคนละเจเนอเรชันนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ความละเอียดนะ แต่ว่ายังมีเทคโนโลยีการแสดงผลอื่นๆด้วยนะ เช่น Ray Tracing ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีนะครับ การแสดงผลของการสะท้อนนะ สิ่งต่างๆที่อยู่ในเกม และแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าทีวีเราจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แต่ถ้ามันมี เอช ดี อาร์ มาด้วยเนี่ย เราก็จะได้รับคุณภาพของแสงนะครับ ที่แตกต่างออกไปนะ แสงสีขาวเนี่ย ก็จะมีความละเอียดมากขึ้น มีหลายเฉดหลายโทนมากขึ้นนะฮะ หรือพูดอีกแง่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าความละเอียดไม่ใช่ทุกอย่างนะ แต่ในขณะเดียวกันความละเอียดเนี่ยก็เพิ่มนะ ความรู้สึกที่มันสะใจนะครับ อัดแน่นได้มากกว่า ความคมชัดที่สูงกว่า ก็นำมาซึ่งคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะฮะ ว่าเราอุตส่าห์ลงทุนซื้อเครื่อง PlayStation ห้า มานะ ซึ่งมีการแสดงผลที่ยอดเยี่ยมประมาณหนึ่งนะครับ ที่ตัว สี่ เค นะ แต่เราทำการรับรู้เกม ทำการเล่นเกมนะครับ ผ่านจอที่สามารถแสดงผลได้ต่ำกว่าตัวเครื่องนะ ที่มันแสดงผลออกมาจริงๆ หรือพูดอีกอย่างว่าใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะฮะ ก็ทำให้น่าคิดนะครับว่าน่าถอยทีวีใหม่เพื่อมาเล่นเกม PlayStation ห้า หรือเปล่า ณ จุดนี้นะครับผมคิดว่าทีวี สี่ เค เนี่ยมันได้กลายมาเป็นมาตรฐานของทีวีในบ้านแล้วนะฮะ นั่นหมายความว่านอกเหนือไปจากการเล่นเกมเนี่ยเราก็จะสามารถหาหนังดูนะครับ หรือว่าแม้แต่ YouTube เนี่ยในบางช่องเนี่ยเขาก็เป็นความละเอียด สี่ เค แล้วนะ เช่นเดียวกันนะครับกับเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ นะ แล้วก็ hdmi สองจุดศูนย์ เนี่ยก็แทบจะเป็นมาตรฐานนะฮะกับทีวีใหม่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้พลังของ PlayStation ห้า ให้เต็มที่เนี่ย ผมว่าอย่างน้อยนะ น่าจะขยับนะฮะขึ้นไปที่ความละเอียด สี่ เค เอช ดี อาร์ hdmi สองจุดศูนย์ แล้วก็ลองดูรุ่นนะฮะที่มี game mode ด้วยนะ ซึ่งเขาจะทำให้ตัว Input Lag นะฮะมีค่าน้อย แต่ก็อาจจะราคาสูงนะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ ลองชั่งใจดูว่ามันคุ้มแค่ไหน เพราะว่าสำหรับผมนะ เครื่องคอนโซลเนี่ย Input Lag เนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ มันไม่ได้ชั่ววินาทีขนาดนั้น แต่นี้ก็เป็นความคิดเห็นแบบเกมเมอร์สาย casual นะครับ ก็คือเล่นสนุกสบายๆนะ ไม่ได้เอาไปแข่งขันอะไรนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ย้อนกลับมาที่คำถามที่ว่ามีทีวีเครื่องเก่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามารถเล่นกับ PlayStation ห้า ได้ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าได้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าเราน่าจะทำมันหรือเปล่านะ เราน่าจะใช้มันหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะซื้อทีวีเครื่องใหม่ ลองพิจารณาดูครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ถ้าประหยัดอันไหนได้ก็ประหยัด หรืออาจจะเป็นแผนนะว่าซื้อ PlayStation ห้า มาก่อน แล้วอีก สองถึงสาม ปีเนี่ยก็ค่อยขยับซื้อทีวี สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไปเลยก็ได้นะ คุณคุณคิดยังไงกับเรื่องการที่จะซื้อทีวีใหม่มาเล่น PlayStation ห้า บ้างฮะ หรือว่าคิดว่าการใช้ทีวี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ยก็ยังโอเคอยู่ยังไม่ต้องรีบนะ ประหยัดไว้ก่อนช้าๆได้พร้าเล่มงาม คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะครับผม ถ้าติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจเมนูยูทูบเบอร์นะ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็ในกบคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผม สามารถไปกดติดตามกันได้นะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ หรือว่าถ้าใครมีแผนจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ที่คอมเมนต์แรกนะ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมก็ยังได้ส่วนลดเหมือนเดิมนะครับ ไม่เสียอะไรเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะฮะ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมมานูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ